I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลเอาจริงเพิ่มข้อเสนอขอซื้อตัวติอาโก อัลคันตาราเรียบร้อยแล้ว หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวจากการเพิ่มข้อเสนอล่าสุดเพื่อขอซื้อตัวติอาโก อัลคันตารามิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกแล้ว รายงานนี้มาจากเวสกี้สปอร์ตนะครับสื่อในอาร์เจนตินาขอให้แฟนบอลใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวนี้ด้วยนะครับเนื่องจากวิสกี้สปอร์ตซึ่งเป็นสื่อในอาร์เจนตินาครับเขาตีข่าวมาอย่างนี้นะฮะก็เอาเป็นว่ามีความน่าเชื่อถือน้อยแล้วกันนะครับ โดยในข่าวนะฮะระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เป็นจำนวนเงิน 27.7 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวติอาโก อัลคันตารา กองกลางดีกรีทีมชาติสเปนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน สำหรับติอาโกในวัย 29 ปีเหลือสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกอีก 1 ปี แต่เขาต้องการย้ายออกจากถิ่นอาริอันส์อารีนาในช่วงซัมเมอร์นี้ทันทีเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการค้าแข้งท่ามกลางกระแสข่าวและความสนใจจากทีมลิเวอร์พูลโดยเมื่อวานนี้บิลสื่อชื่อดังของเยอรมนีก็บอกว่าลิเวอร์พูลตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับติอาโกได้แล้ว แต่ยังติดเรื่องค่าตัวที่บาเยิร์นมิวนิกต้องการที่ 32.3 ล้านปอนด์ประมาณ 1,316 ล้านบาท แต่หงส์แดงไม่คิดที่จะจ่ายเกิน 23 ล้านปอนด์ประมาณ 937 ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับรายงานข่าวล่าสุดจากสื่อแดนฟ้าขาวอาร์เจนตินาระบุว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เป็นจำนวนเงิน 27.7 ล้านปอนด์ประมาณ 1,128 ล้านบาท ซึ่งถือว่ายังห่างไกลจากที่เสือใต้ต้องการพอสมควร ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าข้อเสนอล่าสุดที่ทางหงส์แดงยื่นไปนั้น จะสามารถโน้มน้าวใจให้บาเยิร์นมิวนิกยอมปล่อยติอาโก้มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ได้หรือไม่ทั้งนี้ติอาโก้นะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการที่ผ่านมามีส่วนสำคัญพาทีมเสือใต้คว้า 3 แชมป์ทั้งบุนเดสลีกาเยอรมันเดฟเอโพคาวและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองอย่างยิ่งใหญ่ นี่คือสำนักข่าวในอาร์เจนตินานะฮะก็มีความน่าเชื่อถือน้อยนะฮะแต่ก็นำมาฝากกันก็พิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับ เจเกนคล็อปจับเข่าคุยกับจอร์จิโน วานาดุมมีทิศทางบวก เจเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกับจอร์จิโน วานาดุมกองกลางดีทีมชาติฮอลแลนด์เจรจาเรื่องอนาคตเป็นไปในทิศทางบวกท่ามกลางข่าวและความสนใจจากบาร์เซโลนา วานาดุมเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลแค่ปีเดียวเท่านั้นขณะที่บาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ของสเปนพร้อมดึงตัวไปร่วมทีมเพื่อผนึกกำลังกับโรนัลด์ คูมันกุนซือคนใหม่ที่คุ้นเคยกับวานาดุมเป็นอย่างดีระหว่างร่วมงานกันในนามทีมชาติฮอลแลนด์ สกายสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ได้คุยกับจอร์จิโน วานัลดุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งผลการเจรจาเป็นไปในทิศทางบวกโดยที่กองกลางในวัย 29 ปีมีความต้องการอยู่กับทีมต่อไปนะครับขณะที่กุนซือชาวเยอรมันก็หวังจะรั้งตัวเขาเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน ไวนัลดุมย้ายจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2016 ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 187 นัดทำได้ 19 ประตูและพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีที่แล้วและแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีล่าสุดนะครับก็คุยกันไปในทิศทางบวกนะฮะก็ต้องรอยืนยันจากเจ้าตัวอีกครั้งนะครับสำหรับจอร์จิโอ วานัลดุม ยุคทองของหงส์แดงอาโนลันลิเวอร์พูลจะไล่ล่ากวาดแชมป์มาครองเพิ่มได้อีกเพียบ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับแบ็คขวา wonderkid ของลิเวอร์พูลยืนยันว่าทัพหงส์แดงพร้อมเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จคว้าแชมป์มาประดับสโมสรเพิ่มอีกเยอะๆนับจากวันนี้เป็นต้นไป อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วหลายครั้งนะครับว่าการได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลจนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ก็เหมือนกับฝันที่กลายเป็นจริงเทรนต์กล่าวผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ทุกวันนี้ก็ยังคงรู้สึกเหมือนใช้ชีวิตโลดแล่นอยู่ในความฝันเลยนะครับผมได้รับสิ่งที่พิเศษที่สุดจากสโมสรได้ยิ้มได้ร่วมฉลองกับทุกความสำเร็จกับเพื่อนๆและแฟนบอล ทั้งหมดยืนยันนะครับว่าเรากำลังเดินบนเส้นทางในทิศทางที่ถูกต้องและเมื่อดูจากแนวโน้มที่ดีขึ้นจากเมื่อ2ฤดูกาลก่อนทุกคนภายในทีมลิเวอร์พูลจึงกล้าพูดได้ว่าเรามีศักยภาพมากพอที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมและคว้าแชมป์มาครอบครองได้อีกมากมายนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หงส์เสียแชมป์แน่ ดาร์เรนเบนทำนายอันดับท็อป 4 พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุด ดาร์เรนเบนนะครับตำนานกองหน้าเกยเดือทองท็อตแนมสเปอร์ทำนายอย่างมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2020-2021 ไปครอบครองส่วนแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลคงทำได้ดีที่สุดแค่อันดับที่ 3 ใต้ผมทำนายตอนนี้เลยนะครับว่าใครจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 มีคำตอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะพวกเขายกระดับความแข็งแกร่งจนเหนือทีมอื่นได้อีกแล้วเบนซ์กล่าวกับทอสปอร์ต เชลซีเองก็เสริมทัพได้น่าประทับใจสุดๆและแข็งแกร่งกว่าเมื่อซีซั่นก่อนอย่างชัดเจนแต่อาจจะต้องค้นหาแนวทางที่ work สำหรับทีมอีกสักพักหนึ่งจึงจะยังสู้กับแมนเชสเตอร์ไม่ไหวและจบอันดับที่2ไป ขณะที่ลิเวอร์พูลยังไม่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนฉะนั้นคงรักษาแชมป์เอาไว้ไม่ได้แต่ก็ยังดีพอที่จะคว้าอันดับที่3ในวันสุดท้ายส่วนอันดับที่4ผมขอยกให้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันแล้วกันเป็นความคิดเห็นของดาเรนเบนนะฮะไม่ใช่ใครคนอื่นนะครับ ไม่งั้นเสียแชมป์นะอัมโบรสนะลิเวอร์พูลซื้อสไตรเกอร์เบอร์ 9 เสริมทัพด่วน ดาเรนอัมโบสนะครับอดีตแข้งดังของคริสตัลพาเลซยืนยันว่าถ้าหากลิเวอร์พูลอยากจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้ต่อเนื่องอีกสมัยจำเป็นจะต้องซื้อสไตรเกอร์หมายเลข 9 เข้ามาเสริมทัพเพิ่มก่อนตลาดปิดลิเวอร์พูลต้องซื้อสไตรเกอร์หมายเลข 9 เข้ามายกระดับความอันตรายให้แนวรุกแน่นอนแต่อย่าเข้าใจผมผิดล่ะผมไม่ได้บอกว่าเฟอร์มิโนห่วยแตกอะไรหรือทำนองนั้นเพราะเขาคือคนที่ทีมขาดไปไม่ได้เช่นเดียวกันอัมโบสกล่าวกับท็อปสปอร์ต เพราะถ้าหากฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ลิเวอร์พูลเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ทีมอื่นไปก็มีสาเหตุเดียวก็คือพวกเขายิงประตูได้ไม่เยอะมากพอไม่มีทางเป็นเรื่องอื่นนอกจากนี้เลย สามประสานในแดนหน้าของพวกเขาเคยมีความอันตรายสุดๆในช่วง 2 ฤดูกาลก่อนแต่ดูเหมือนว่าจะเจาะประตูเอาคู่แข่งได้ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วฉะนั้นสไตรเกอร์หมายเลข 9 ที่สไตล์แตกต่างจะเข้ามาช่วยยกระดับทีมให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมจนสามารถป้องกันแชมป์ลีกได้เลยทีเดียวนะฮะสำคัญมากต้องซื้อสไตรเกอร์หมายเลข 9เราปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะฮะเปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสมรภูมิลูกหนังอันดับที่ 1 ของโลกเตรียมกลับมาฟาดแข่งกันในนัดแรกประจำซีซั่น 2020-2021 ในวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนี้นะครับ โดยความเคลื่อนไหวหลังจากที่พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2020-2021 เตรียมกลับมาฟาดแข่งกันเป็นนัดแรกอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 กันยายนนี้และนี่คือโปรแกรมในสัปดาห์แรกนะครับนัดแรกนะฮะเราไปชมกันเลยนะครับ เราเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับวันที่ 12 กันยายนซึ่งเป็นวันเสาร์นะฮะเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่จะพบกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยจะเตะกันที่สนามฟูลแลมนะครับวิเคเลตโรดนะฮะเตะกันเวลา 18.30 นาฬิกา ส่วนคู่ที่2คริสตัลพาเลซนะครับเปิดเซลเฮิร์ตพาร์คพบกับเซาท์แฮมป์ตันตามเวลาประเทศไทยก็คือ 21.00 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มตรง ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์พบกับยุงทองลีดยูไนเต็ดน้องใหม่แต่หน้าเก่าโดยเตะตามเวลาประเทศไทยก็คือ 23.30 นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่ม โดยคู่ที่ 4 นะฮะคู่ปิดท้ายเตะดึกเลยครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยจะเตะกันตี 2นะฮะตามเวลาประเทศไทย นี่คือค่ำคืนวันเสาร์นะฮะ ส่วนค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับก็คือวันที่ 13 กันยายนเริ่มคู่แรกก็เป็นน้องใหม่นะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้เตะกัน 2 ทุ่มตรงนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 นะฮะท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมพบกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่เสริมทัพน่ากลัวจริงๆนะครับโดยเตะกันตามเวลาประเทศไทยก็คือ 22.30 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่มครึ่งนั่นเอง เราไปดูคู่วันจันทร์กันเลยนะครับ วันที่ 14 กันยายนนะฮะ เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับวูฟแฮมตันวันเดอร์ตามเวลาประเทศไทยก็คือเที่ยงคืนตรงนะฮะ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี โดยเตะกันตี 2ตามเวลาประเทศไทย โดยสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลครับภายใต้การนำทัพของเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรฤดูกาลที่ผ่านมา และก็ถือเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปีของพวกเขาด้วยนะครับ นี่คือโปรแกรมการแข่งขันนะฮะ จะเห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลของพวกเราเจอหนักอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับ ซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 11 กันยายนนะครับ
Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from